อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ตั้งจิตอุทิศผล
ตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
แผ่ไปให้ไพศาล
แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดา
ถึงบิดามารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
อีกวงวาน
อีกวงวาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทชน
สนิทชน
เคยร่วม
คนเคยร่วม
เคยรัก
เคยรัก
สมัครใคร่
สมัครใคร่
ขอจงได้
ขอจงได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวรและเทวัน
นายเวร และเทวัน
ขอทุกท่าน
ขอทุกท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เถิด
ผลนี้เถิด
ไปใส่ต้องใช่ต้องทุกคน ที่ก็ใช่ ใช่เนี่ยเนี่ยทุกคน
ทำอะไรไว้
ปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตายะเอติมายะอุปริมายะทิสายะกปนาเคริสเมงปะปะเตมหากัสสเปนะทาปิตังพุทธปุรังคาถาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตะรัตนังปณิตังพุทธปุรังพระเจติยังอหังวันทามิสัพพทา นิมนต์ตรงนี้นะ ว่าตาม ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเฮือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนสเมก บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พญาสตนาคา พญาพุทธลีน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณ คณะบุญญเขต สามัคคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ วันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระภิกษุสามเณร ได้ทำหน้าที่ ทำกิจวัตร ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์
นี่เนี่ยไปไปไปยกถุงดำเลยไหม
ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
ไปยกถุงดำซะเมื่อไหร่เนี่ย
ทั้งใกล้และไกล ได้ทำหน้าที่ อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนา ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์จึงถือโอกาส บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์อัปปัญญา ขออย่าได้เกิดอย่ ได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดี จะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนา พระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยพร้อมเพรียงกันเถิดสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่หลวงพี่เกณฑ์หลวงพี่ณัฐศักดิ์ไปงานกิจนิมนต์มา ได้เป็นเจ้าภาพซื้อถุงดำงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทไว้ใช้ในคณะบุญเขตสามัคคีสาธุการของท่านเจ้าค่ะ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ พ่อมาแล้วครับนิมนต์ ปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถาอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะปุณุตระจาริโยปปะระจัมมาตาปิตาจัญญาตตาปิยมะมังสุริโยจันติมาราชปุณวันนา จักรมะปะราชอิตาจตุโลกปะราชเทวตยมเมตามานุสธรรมชตามิริตาปิปัสสะเปสัตตาตุเกโหตุปุญญา เมตุปังกติเวทังเปโตกิปังกเปตาโวมาตังอิเมนาปุญญากัมเมนะอิเมโอเตเสนะจะกิปะหังสุระเปเทวตานุปาทานาเสตานัง อาเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมัมมังนัสสะตุสาวตาเยวายาสัจจโตภเวอเวโอจุติตังสติปัญญาสัพเพโพริยามินามานาระวันตุโน อาตุจาริเยสุเมพุทธติปาวโรนาโตธัมโมนา วารตโมนาโตปัจเจกพุทโธจัสสังโฆนาโตตโรมะมะเอโสตมาโลกาเวนะมาโรกาสะอปันตุมาทัสสะปุญญาโนภาเวนะมาโรกาสะนปันตุมาปฏิสังขโยเนโสวินทปาตะปฏิเสวาเม เทวทวายนามะอายนามันตนายนาวิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยายะวนายเวหิงสุปรติยาพระมจาริยาโลกายะ เอ เตปุรานันจะเวทนังปฏิหา เมนาวัจจเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตระจะเตภเวสติอานาวัตตาจะภาสุหาโรจา เอ นิมนต์พิจารณาสาธา